สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Crowd วันทุกคนและคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นสมาชิก Crowd วันทั่วโลกนะคะ วันนี้โค้ชนิชาก็จะออกมาไขข้อข้องใจไขปัญหาที่หลายๆคนถามเข้ามาใน inbox ทั้งในไลน์เยอะแยะมากมาย เอ๊ะโค้ชนิชาคะทำ Crowd วันแล้วทำไมต้องหาสี่คนในสิบสี่วันคะ เอ๊ะทำไมต้องสี่คน เอ๊ะทำไมต้องสิบสี่วันคะอ่ะคลิปนี้โค้ชนิชาก็จะมาตอบคำถามนะคะ แต่ตอบนอกสถานที่นิดนึงนะ วันนี้เป็นวันหยุดออกมาชิลๆนะคะอ่าก่อนที่จะตอบคำถามข้อนี้นะคะ จะให้คำตอบก่อนว่า Crowd วันนะคะ ให้รายได้กับคนที่เป็นสมาชิกหรือว่าเป็น member ของ Crowd วันอยู่สองช่องทางนะ ช่องทางแรกก็คือให้เงินจากแบ่งผลกำไรที่มีคู่ค้าเข้ามาโฆษณาใน Crowd วันนะคะ ช่องทางที่สอง ก็คือ กำไรหรือว่าเงินจากการจับคู่ จับคู่ซ้ายขวาของ ทีมงานของคุณ และก็ binary ค่ะ binary ที่คุณสามารถทำได้ binary ที่นี่มันว้าวมาก ว้าวมาก binary ที่นี่สายอ่อนบวกกับสายแข็งนะคะ ที่อื่นเขาอาจจะ ให้สายอ่อนใช่ไหม แล้วตัดสายแข็งออก แต่ที่ Crowd วันนะคะ ให้สายอ่อนบวกสายแข็ง ซึ่งสูงสุดสี่เท่าอ่ะ ในเรื่องรายได้เดี๋ยวโค้ชนิชามาอธิบายอีกคลิปหนึ่ง แต่คลิปนี้มาตอบคำถามก่อนว่าทำไมต้องสี่คนและทำไมต้องสิบสี่วันนะคะ เอาเป็นว่าในข้อนี้นะคะ ตอบคำถามว่า ให้คำตอบว่าบริษัท Crowd วันเนี่ย ทำโบนัสข้อนี้ออกมาเพื่อ เป็นแรงกระตุ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคนที่ อยากสำเร็จน่ะคนที่เข้ามาแล้วจะได้มีแรงผลักมีแรงกระตุ้นที่จะทำงานได้สำเร็จนะคะ เหมือน อ่าพูดง่ายๆเหมือนบริษัทขายรถอะบริษัทขายรถตั้งแคมเปญขึ้นมาให้กับพนักงานขายของเขาว่า ถ้าคุณสามารถขายรถได้ในเดือนนี้นะ ได้สามคันอ่าบริษัทจะจ่ายให้คุณเพิ่มอีก ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นพนักงานเมื่อรู้แคมเปญนี้เมื่อรู้โปรโมชั่นหรือรู้ รู้อ่ารางวัลที่ตัวเองจะได้ในข้อนี้พนักงานก็ต้องกระตือรือร้นที่จะขายรถให้ได้สามคันเพื่อจะได้รับเงิน ห้าพัน เพิ่ม Crowd วันก็เหมือนกัน Crowd วันก็ทำ Fear of Loss ออกมาทำโบนัสกลัวการสูญเสียออกมา เพื่อที่จะกระตุ้นค่ะ กระตุ้นให้เราเนี่ยที่เป็น member ที่เพิ่งเข้ามาสมัครใน Crowd วันนี่แหละ มีแรงกระตุ้นที่จะได้เงิน สี่พัน ที่ตัวเองเปิดหรือว่าซื้อ gift หรือว่าซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้กับ Crowd วันมา ถ้าสมมติว่าคุณสามารถทำได้ Crowd วันก็จ่ายให้คุณ สี่พัน บาท ในเมื่อจ่ายให้คุณ สี่พัน บาท บวกกำไรให้คุณอีก หนึ่งพัน รวมเป็น ห้าพัน กว่าบาท ก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้เสียเงินอะไรเลยในการที่จะมารับรายได้กับ Crowd one จริงไม่จริงอ่ะเพราะฉะนั้นใน สิบสี่ วันเนี่ยทำไมต้อง สิบสี่ วัน การที่จะให้อะไร มันก็ต้องกำหนดระยะเวลาใช่ไหมคะ ไม่งั้นคุณก็ทำเอื่อยๆเฉยๆไม่ไม่กระตือรือร้นอะไรอย่างนี้ เขาก็เลยตั้งขึ้นมาว่าต้อง สิบสี่ วันนะ และเริ่มต้นที่ สี่ คนขึ้นไป ถ้าได้ สี่ คนขึ้นไปคุณมารับเลย บริษัทจ่ายเงินให้คุณเลยในระบบเข้าไปในรหัสของคุณเลย คือ สี่พัน บวกกำไรเป็น ห้าพัน กว่าบาท คุณก็จะสามารถพิชิตโบนัสข้อนี้ไปได้โดย